เบอร์หนึ่งบ้านแล้ว อย่าทำเหมือนบอทดิ เบอร์หนึ่ง ทำเหมือนบอทดิ พอเวลาผมตายผมจะเป็นโค้ชให้
เฮ้ย
โอ้
เปลี่ยน
อย่าอย่าอย่าลูกซองพันเมตรดิพี่อย่าลูกซองพันเมตร
เก้าพันเมตร
เปลี่ยนปืน
เฮ้ยผมทำอะไรไม่ถูกเลยอะตอนเนี้ย
ไม่เอ็งลงตรงนี้แหละขึ้นมาเอ็งยิง
อ๋อ
บวกกับมันเลยเหมือนบานอ่ะ
โอเคครับพี่ เดี๋ยวผมจะยิงให้ติดกำแพงอะ
ใครร้อง
เฮ้ย
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
สวัสดีครับวันนี้ผม ซีโฟร์ นะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มเพชรเว็บ MVP-ZONE กันครับก่อนอื่นผมก็จะล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนครับผมจะล็อกอินด้วยบัญชี Facebook นะ อ่าพอเราทำการล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเติมเงินเข้าภายในเว็บนะครับกดมาที่หน้าเติมเงินนะครับก็จะมีช่องทางให้เราเลือกเติมเงินนะครับส่วนผมจะเลือกเป็น True Money Wallet นะครับ เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอใช้สำหรับการโอนนะครับพอเราโอนเสร็จแล้วให้เอาเลขอ้างอิงมาใส่ตรงนี้เลยนะครับ กดยืนยันครับ
Okay.
เงินก็จะเข้าภายในเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นผมจะมาลองสุ่มของภายในเว็บกันนะครับส่วนผมวันนี้ผมจะมาสุ่มเป็นเพชร Free Fire นะ นี่เลยครับสุ่มครั้งละสิบเครดิตนะครับถูกมากๆเลยเดี๋ยวผมจะเริ่มสุ่มแล้วนะครับครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ได้ไหม โอ้ยไม่ได้อะ ไม่เป็นไรลองอีกรอบ ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองมา เฮ้ยร้อยเจ็ดสิบสองเพชร มาว่ะมาว่ะเริ่มมาละ ครั้งที่สาม โอ้ครั้งที่สามไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร ครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ไป ครั้งที่สี่ เฮ้ยสามพันเพชรโอ้โหโคตรคุ้มเดี๋ยวเราจะมาดูของรางวัลที่เราได้กันนะครับนี่เลยครับก็จะเป็นบัตรกาลีน่านะครับให้เราเอาไปเติมในหน้าเว็บนะครับ นี่เลย นี่เพชรเข้าจริงๆนะครับ นี่เป็นไง เดี๋ยวลองอีกใบหนึ่งครับ นี่เติมเข้าไปแล้วโอ้โหเพชรเข้าในเกมจริงๆนะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับเว็บ MVP-ZONE นะครับลิงก์อยู่ด้านใต้ล่างคลิปนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็จะมาปลอมตัวเป็นไก่นะครับแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากผู้เล่นในเกม Free Fire นะครับโดยที่ผมจะทำการสุ่มเลขห้องไปเนาะแล้วก็ไปแบบปลอมตัวเป็นไก่อะนะก็นั่นแหละเล่นแบบไก่จริงๆเลยนะ ว่าเขาจะแบบสอนเราเล่นอะไรไหมอย่างเงี้ยขอความช่วยเหลือจากเขาอะ ว่าคนในเกม Free Fire เนี่ยจะแบบบางคนเขาจะเป็นยังไงกับเราอะเขาจะคิดยังไงกับเรานะครับว่าเราแบบไก่อะไรเงี้ยเขาจะช่วยเหลือเราไหมเนาะ เออผมอยากรู้เหมือนกันถ้าปลอมเป็นไก่จริงๆนะครับเขาจะช่วยเราไหมหรือว่าไม่ช่วยเลย ยังไงถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง ซีโฟร์เมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับไปเลย
เอาเพื่อนขอเตะคนออกได้ไหมอะ เตะคนออก
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่เสื้อเหลืองเชิญผมมา
อ๋อ
พี่พี่เสื้อเหลืองครับเชิญผมมาแล้วเมื่อกี้
ไม่ได้ชวนครับ ไม่รู้ใครเชิญ
พี่พี่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ชื่อพี่เลยน่ะ
มันเป็นคนชื่อ อาหมวยเชิญอาหมวยเชิญอาหมวยอ่ะ
ผมเห็นรูปดาวขึ้นเมื่อกี้ แล้วผมก็กดเข้ามาเลยผมรู้ว่าพี่ชวนไง
หมวย ผมอ่ะ อาหมวยเชิญผมอ่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
ฮะ เชิญเหรอ ไม่ได้เชิ
อ่า ก็ผม
ญ
แข่งคนอื่นไปมั่วแล้วไม่ได้ชิว
ไม่ไม่ได้
ก็ผมดูชื่อเนี่ยแล้วผมค่อยกดเข้าดูอ่ะ
เออใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อหมวยอ่ะชวน
อ่ะผมคุยกับเพื่อน
เฮ้ยบ้า ไม่มีเป็นเพื่อนด้วยซ้ำ
อย่าเนียนอย่าเนียนอย่าเนียน พี่พี่ชวนผมมา
เอาเพื่อน
เนียเนียเนียเลยผู้โอ้โห
เออไอคนเนี้ยเอ็นทีตูนอะตูนก๊อตอะ เชิญจริง
เอ้า
แต่
ชวนผมลองชวน
แต่ไอคนนี้
รับ add นะครับพี่
แฟน
พี่พี่รับ add หน่อยได้ไหมครับขอบคุณครับ
แต่ ยืนยืนดูโคยไม่ยืนดูโคยอะคือไม่ได้อันนี้
ฮะ
ยืนดูโคยอะไม่ได้ชวนมา
ก็นี่ไงมีเป็นเพื่อนอยู่ได้ไงไม่ได้ชวนยังไง
ก็ ก็เอง เองขอเพื่อนที่มาเป็นเมื่อกี้ไหมล่ะ
ฮะ อ๋อ ไม่อ่ะผมเห็นชื่อพี่แหละอาหมวยขึ้น เอ็น บีอะไรขึ้นสักอย่างนี่แหละ
ก็เอง เองกดเข้าตีมาหรือเปล่า
พี่พี่กดแบบ
คุยกับเพื่อน
คนที่เคยเจอในแบบ
ในแชทอ่ะ แล้วผมผมได้ยินเสียงคนเชิญแล้วผมก็อ่านชื่อ แล้วผมก็
เออแล้วผมก็กดเข้ามาพี่อาหมวย
ปุ่มเลย
ขี้เนียนและ
เรื่องมองละมองละไม่เชิญแค่เอ็นทีตูไม่ใช่เหรอ
โอเคไหนๆก็มาละเล่นเลยละกัน
เออ ท้อ
เล่นด้วยได้ไหม
ท้อ
พี่อายุเท่าไหร่ ยี่สิบเหรอ
อะไร อะไร
พี่อาหมวยอายุเท่าไหร่
สิบห้าสิบห้า
เออ
อ๋อ
ดี
ผมเพิ่งหัดเล่นน่ะ
โอ้ย
ตาอย่าพูดถึงอย่ามา
ผมผมเพิ่งหัดเล่นน่ะพี่อาหมวย
อะ
ผมเพิ่งหัดเล่นน่ะสอนผมเล่นหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ก็ไปอืม
ตรงไหนครับเนี่ย
แล้วแล้วแต่เลยแป๊บนึงยังไม่ได้เข้าเลย เอาแบตร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ยแล้วมันโดดยังไงเนี่ยมันบอกว่าเลิกติดตามมาเลยเนี่ย
ดู
อืมยังไม่ต้องกด
อ๋อ
โอ้ย
อันนี้คือยังไม่ต้องกดใช่ไหมครับพี่
ใช่เนี่ยเลย
โดนตามผม
โอเคครับ แล้วเล่นยังไงให้เก่งครับเนี่ย
น้องบอกว่าเธอปากตอแหลหรือเปล่า
โอ้โห ใจเย็นครับพี่ผมเพิ่งเล่นจริง
ไม่พูดพูดเอง
ๆเกิน
อ้าวปาเป็นคนบอก
ไม่ได้พูด
ปาเองบอก
เดี๋ยวผมผมผมบ้านฟาร์ม
โอ้โหคนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
คนลงเยอะนะเนี่ย
พี่ครับคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เอง
โอ้เป็นตีไหม
พี่ยิงมันนี่
โอ้ยังไม่มีปืนเลย เนี่ยได้ละ
โอ้โห
พี่พูดจอมเจ้าเล่ห์
ไปอะมามึงหม้อกูอีก ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ไม่พี่
ไปอะไป
พี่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 เบอร์สี่ชื่ออะไรนะครับ
นะ
ชื่อพี่เบอร์สี่ชื่ออะไรล่ะครับ
แค่โฟก
ชื่อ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 พุ่มค่ะ
อ๋อครับเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เอาเพื่อนตาย
มันเอามันต่อยผมดิ
อ้าว บ้านฟาร์มมี
มันเอามันต่อยผมอ่ะ
อย่ารีบ ออกโคตรหยามปลาเบาหน่อยเฮ้ยมึงอ่ะ ไม่มาตามมา
กลัวเด็ก
ตามตามไปเหรอครับพี่
จ้ะ
เฮ้ยพี่ผมโดนสามตัวเลยพี่ผมโดนสามตัวเลย
ตามมา โอเคมัน
มันอยู่ด้านบนพี่
เฮ้ยพี่ครับพี่ครับผมได้ยินเสียงอยู่ข้างบน
โอเคค่ะข้างล่างก็มีนะ
ล้มหนึ่ง
เฮ้ยล้มหนึ่งครับพี่ล้มหนึ่งครับพี่ เฮ้ยพี่ครับพี่ครับมันยิงผมอยู่ตรงนี้
พอ
พี่ครับพี่ครับมาลงมาอีกแล้วพี่ครับ
เอา
พี่พี่จุ๊บผมหน่อยครับพี่ครับจุ๊บผมหน่อย
อ้าว
ดูแล้วครับ โอ้ยมันยิงผม
เออผู้ชายอะไร
แล้วมันยิงยังไงเนี่ยครับปืนเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยมันยิงผมมันยิงผมพี่
นี่อยู่ไหนอะ
พี่ครับพี่ครับเนี่ยมันยิงผมพี่
ล้มหนึ่งแล้ว ล้มสอง
พี่ครับพี่ครับจุ๊บผมหน่อยครับ
โอ้โหโดน
เอาอยู่ไหนเอาเองตายแล้ว
อ๋ออันนี้คือตายแล้วเหรอครับ
ใช่ใช่ตายแล้วตายแล้ว
อ๋อผมนึกว่าแบบดู
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อันนี้ผมโดนกับระเบิดแล้วครับหรือว่าพี่โดน
ใช่ค่ะ
พี่มีมีคนอยู่
เฮ้ย
อุ้ยเอาเออ
แบบนี้โปรไหมครับทำไมมันเป็นแดงหมดเลยเนี่ย
งั้นขอเป็นครับ
อ๋อ
ไอ้ยพี่ ตามเลยพี่อันน่ะ
บ้าน
พูน่ารักจัด ใคร
โอ้ปลาเด็กกระป๋อง
โอ้ยดู เมาเบีย
พี่พี่พี่ชื่ออะไรนะพี่เบอร์สี่
ชื่อภูค่ะ
อ๋อพี่ภูทำไม เล่นโหดจังเลยอะ
ทำเลย
ว้าย เอาเอา
ทำไงให้เล่นเก่งเหมือนพี่ภูครับเนี่ย
สี่ เลยเลยเลยค่ะ
อ๋อครับ
เพราะเด็กน่ารักมาก
โปรดิ พี่ อยากให้เล่นเก่งก็โปรดิพี่
เฮ้ยมันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้หมดหมดทีมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ
อ่ะ
พี่ภู
เดี๋ยวตอนนี้ผมมีแล้ว
พี่ภูครับ
ว่าไงครับ
มีแฟนยังครับ
อะไรนะ
อะไรนะ ถึงกับอะไรนะเลย
มึงพี่หญิงเออพี่มึงพี่หญิงเออพี่เบอร์สอง เบอร์สองพาผมลงมาพี่หญิงเออ
ฮะ
พี่โบครับ
พาผมลงมา
พี่โบครับ
ว่าไงครับ
แล้วแล้ว
อืม
มันมันยิงยังไงให้แดงๆอย่างนั้นครับ
ให้เอาเป้ากลางตัวก่อนอะแล้วก็งัด
อุ้ยสอนเรา
ไง
อ๋อ
ให้มันมา
เอ้ยมันของผมมันขึ้นสีเหลือง แบบนี้มันงัดหัวไหมครับพี่
อันนั้นไม่ได้อ่านอัดตัวหรอก
อ๋อ
สอนเรา
อัดตัวมาหนึ่งครับน้อง ไม่อัดตัวมาหนึ่ง พี่ลงบางพี่เลยเนอะ
แล้วแล้ว แล้วพี่ไม่เล่นแรงแล้วครับพี่ผู้
ยังยังเพิ่งเข้ามาเล่นเองขอวอร์มมือก่อน
อ๋อครับ
ค่ะ
พี่มีแฟนยังครับ
ยังไม่มีค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยคลิปนี้กูเพิ่งเจอหน้า
วาง
พี่สอนผมเล่นเลยนะผมเล่นไม่ค่อย
โอเค
เล่นไม่เก่งเลยอ่ะ
ก็ชอบ
โอเคค่ะอืมฝีมือเราก็ได้อยู่นะ ค่อยๆฝึกไป
ฝีมือผมเหรอ
ใช่
อ๋อ
ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆก็ได้
ฝีที่มืออะไรอย่างงี้ไหมพี่หรือว่า เล่นเก่ง
ต่อมา
พี่พี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่
แล้วไม่เก็บของอัตโนมัติเหรอเหมือนมันแบบ ของมันเข้าในตัวผมเลยอ่ะ
ใช่
อ๋อ
เออ
ถั่วต้วม
เอาปืนไป
เฮ้ยใจดีจังเลย แย่ผมเหรอ
ใช่เก็บไปเลยเดี๋ยวหา
อุ้ย
พี่มีคนนะพี่
เฮ้ยพี่พี่พูดทำไงให้วิ่ง
ทิศไหนอะ
สามศูนย์หนึ่ง
ไวอ่ะ
ฮะ
สามศูนย์หนึ่ง
ทำไงให้วิ่งไว
ไม่ต้องวิ่งถือปืนนี่กด
ดูอร่อยไหม
อ๋อ
เข้าใจยัง
อ๋อเริ่มเข้าใจแล้วครับ
โอเคนะคะ
โอ้ พี่เล่นก่อนพี่ อย่าเพิ่ง
ซ้ายบุลลี่เสียงเขาก้อนสีฟ้า
แม่คนไหนมันยิงพี่
ก็ไปแลกนั้นไง
แรกเลย เออ
พี่ครับมีตัวอยู่บ้านแล้ว
ใช่ค่ะ ไปมา
ผมเจาะให้
เออเออเออ แป๊บนึงโอ้ย
เฮ้ยพี่ครับอย่างนี้มันโปรวะเนี่ย ทำไมมันยิงผม
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
ไม่จะตรงไหนอะ เออแป๊บนึงเออ
มันมันมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยพี่
เออ
ตรงนั้นน่ะตรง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 หลังต้นไม้
ฮะ ชุบอะไรอะ
กูมันความรักต้นไม้แล้วมันกูยังไม่เห็นเลย
อันนี้มันคืออะไรครับพี่เอ้ามันหายไปแล้ว
อัพเกาะครับอัพเกาะ
อ๋อ ทำให้เกาะหนาขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่
โอ้ยพี่ผู้
พี่พี่ผมขอสกาบอกกระบอกหนึ่ง
ใจดีจังเลยอะ
พี่เบอร์หนึ่งขอสกากระบอกกระบอกหนึ่ง
อะไรนะ
ไม่กดทิ้งยังไงครับเนี่ย เอ้ยนี่ไงผมเห็นละเปลี่ยนปืนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ไม่เจ๋งว่ะ
ปล่อยให้เขาคุยกันสองคนไปไปหาคิวดีกว่า
เออผู้หญิงคนเดียวทั้งตีโอ้
เลือดผมไม่มีแล้วพี่ ทำไงเนี่ย ทำไงดีครับ
อืม
เลือดผมไม่มีอ่ะ
บอกว่าไม่เติมนะ
อันนี้มา
โอ้โห
กดไปกด
ครับเออพี่ครับผมสุดยอดเลย
กดตรงที่มันเป็นกล่องยา
อ๋อเห็นแล้วพี่
Okay.
มันมันขึ้นให้กดด้วย
โอเคค่ะตามมาครับ
กดละสองกล่อง
โหทำไมพี่ ใจดีจังเลยอ่ะ แบบผมถามอะไรพี่ตอบได้หมดเลย เขาบอกว่าผมเป็นตัวไก่เนี่ย
อะไรนะ
มันมันไก่ยังไง
<coughs> ไม่ไกลหรอกอ้าว
เอาพี่
เฮ้ย
เพื่อนล้มมันนี่เร็ว
พี่ผู้
พี่ผมชมพี่ไม่ได้อะ
ผมไม่เห็นไงพี่
เราอยู่ตั้งไกล
ถ้าว่าผู้หญิงจะเกยเอ้ย
พี่ผมงัดหัวไม่เป็นอ่ะพี่
ไม่เป็นไรอัดตัวไปก่อนก็ได้
โอ้ย
เอ้า แบบนี้เพื่อนล้มใช่ไหมครับพี่ เห็นแดงๆ
ครับ
ใช่
ลอง
เหมือนตอนที่พี่ผมดูพี่เลย
กันอยู่ดิ
ใช่
ผมเริ่มเข้าใจละ
อยากได้ยากุซ่า เมื่อไหร่มันจะมาอีกวะ
ได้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 
ปี
ไม่ไม่ได้มองไอ้ตัวหนังสือนะมองมองเติมหมวก
โอ้โห
โอ้แคนพีเอสหรือเปล่า
พี่ลองงัดหวยพี่เบอร์สองดูหน่อยดิ เบอร์สี่ลองงัดหวย เมื่อกี้ผมไม่เห็นว่าผมว่ามันอยู่ข้างกำแพง ผมว่าจะเข้าไปชาร์จมันเลย ที่ไหนได้อยู่
ผมบอกว่าผมงัดหัวไม่เป็นพี่พี่ก็ยังให้ผมงัดอีก เป็นไงอ่ะตายเลย
เมื่อกี้ ผมอะคิดว่ามันอยู่ตรงห้องน้ำไงผมวิ่งเข้าไปอย่างดี ที่มันตายไปอยู่ตรงบันไดนะ งามไส้
งามไส้เลยเหรอพี่
อืม
โอ้เห็นละ เป็นหนึ่งวิ่งเร็ว
รีบไปงั้นแหละ
ๆหนึ่งมานี่เร็วหนึ่ง
บ้านเรามัน
โอ้ยกดนั่ง
ผมผมผมชื่อต้อยนะ พี่ผู้
คนเร็ววน ครับ นี่นั่งอยู่ในนี้นั่งอยู่ในนี้
ไปต่อย โหลดมารับ พลัง
ตามมาตามมา
มันมัน
อยู่นี่ไม่ไกล
มันอะไรเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งบ้านเอล อย่าทำเหมือนบอทดิ เบอร์หนึ่ง ทำเหมือนบอทดิ
นี่ ผู้
กดยังครับกดยังครับ
อืมมามา
ผมผมเพิ่งเล่นผมเพิ่งเล่น
เดี๋ยวเอาใครทักมาวะ
เฮ้ยพี่ลองนะ
ให้มันดันเข้ามา อย่าเพิ่งยิงมันอ่ะให้มันดันเข้ามา
มันอยู่ไหนอะ
บ้านเราก็มี
หลังหินหลังหิน
บ้านหินก็มี
ผมเห็นตรงเนี้ยผมเห็นตรงเนี้ย
แต่ที่มาก
ทำไมอะ
พอเวลา พอเวลาผมตายผมจะเป็นโค้ชให้พอเวลาผมตายผมจะเป็นโค้ชให้พอเวลาผมตายผมจะเป็นโค้ชให้
เป็นโค้ชเลยเหรอ
โค้ช
สุดยอดเลยลูกเพีย
มาได้ปืนมา
นั่นพี่พี่พี่ยิง
โอ้ปืนแล้วเนี่ย
เป็นจิ้ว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 
เฮ้ย พี่ระวังนะ
โอ้ โห เหมือนก็ไม่มีโอ้
พี่ก็เขาก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนี่หว่า ไม่มี skin หนี
ใช่
แต่เขามี
เพิ่งเล่น เฮ้ยพี่พี่พี่เขาอยู่บนเขา
ใช่
เอา
พี่อยากเล่นอ่ะ พี่
เออเออมึงเล่นไปเถอะเอออุ้ยเอ้า
เอ้า
เฮ้ย พี่ชมพู่
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ไม่เอาอย่ากูไปดูเลยอ่ะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ครับพี่
เอ็งขึ้นมาแล้วเบอร์หนึ่งเอ็งขึ้นมาแล้ว เบอร์หนึ่งเอ็งขึ้นมาแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ขึ้นขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นอย่าถือปืนวิ่งดี
โอเคครับพี่
ไม่กดเลยอ่ะ
พี่ครับพี่ครับเขาเขาอยู่บนเขา
นั่งยองครับนั่งนั่งไว้กดนั่งกดนั่งกดนั่งเออ เออ
เฮ้ย
อย่าอย่าอย่าลูกซองพันเมตรดิพี่อย่าลูกซองพันเมตร
เปลี่ยนปืน
เรามันเมตร
ยิง
เปลี่ยนปืนเร็ว เปลี่ยนอะไร ไม่ค่อยใช้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงไปเบอร์หนึ่ง
โอเคครับ
เอ็งรออยู่ตรงนี้ก่อน
ครับครับพี่ เฮ้ยผมทำอะไรไม่ถูกเลยอ่ะตอนเนี้ย
ไม่เอ็งรอตรงนี้แหละขึ้นมาเอ็งยิง
อ๋อ
บวกกับมันเลยมันบานอ่ะ
เดี๋ยวผมจะยิงให้ติดกำแพง
พี่ทำไมหน้าตา
เดี๋ยว ขึ้นมา อย่าเพิ่ง มันดูเชิงมันดูเชิง มันดูเชิงเรา
อ๋อแบบนี้มันดูเชิงเราใช่ไหมพี่
มันดูเชิงมัน เนี่ยเนี่ยดูดิ มันวิ่งมันวิ่ง
โอ้
เฮ้ย
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย
มันโหดเกินอ่ะผมสู้ไม่ได้อะพี่
อ้าว
ไม่เป็นไร
ผมขอโทษนะที่ผม
เฮ้ย
ตาย
ครับ
ดูผมอ่ะ damage ศูนย์อ่ะ
ไปละ
Nope.
พี่ชมพู่
อืมค่ะ
เดี๋ยวผมไปแล้วนะ แม่เรียกไปกรอกน้ำแล้ว
โอเคบ๊ายบาย
ครับไว้เล่นด้วยกันใหม่นะครับ พี่ชมพู่
ค่ะ
ครับที่รัก
ค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
<laughs>